เหตุผลเดียวหลักเลยนะครับ ที่ทำให้ทองจะไปต่อได้อีกเยอะคือดอลลาร์เสื่อมค่า งบประมาณขาดดุลบานปลายทุกปี เพิ่มงบประมาณทหารจะเพิ่มงบประมาณนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด สอง หนี้ครับ สามสิบแปด ล้านล้าน หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้น อันที่สามนะครับ อำนาจการเงินกับเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้ลดลงไหมฮะ ลดลงนะครับ
ครับ
เพราะจีนไงครับ เพราะรัสเซียมาแทรกแซงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเลยนะครับที่ดอลลาร์มันจะไม่อ่อนค่าลง
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับพี่หมูครับ
สวัสดีครับท่านครับ
วันนี้คุณสุวัฒน์ สินสาฎก กรรมการผู้จัดการบริษัทโกแบกได้ให้เกียรติรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาคุยกันสถานการณ์โลกที่เรารู้สึกว่าต้องดูให้มันลึกซึ้งและวิเคราะห์ให้ละเอียด
ครับ
พี่หมูเพิ่งกลับจากเกาหลีมาก็ได้เขียนบทความอันหนึ่งก็คือดอลลาร์อ่อนค่าดอกเบี้ยเฟด สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ผมก็เริ่มสงสัยว่าใน Watch ในเควิน Warsh เนี่ยมันมาป่วนโลกหรือไงแต่ว่าเกิดจากโดนัลด์ทรัมป์ได้แต่งตั้งเควิน Warsh จะแต่งตั้งในเร็วๆนี้ก็อยากจะให้พี่หมูวิเคราะห์นิดนึงว่าเควิน Warsh เป็นใคร ทำไมมีอิทธิพลต่อราคาทองคำขนาดนั้น พี่หมูช่วยกรุณาวิเคราะห์หน่อยครับเชิญครับ
เควิน วอชเคยเป็นอดีตนะครับประธานเฟดสาขาหนึ่งหลายปีก่อนนะฮะแล้วเขาก็มีคอมเมนต์ออกมาเรื่อยๆสมัยก่อนว่าเขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับการทำ คิว อี ประการที่หนึ่ง ประการที่สองเขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับการลดดอกเบี้ย นี่คือจุดยืนของเขาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เป็นกังวลว่าเอ๊ะเควิน วอชมาเนี่ยจะเป็นแนวเดียวกับ ตำนานของประธานเฟดสหรัฐ ท่านหนึ่งก็คือพอล วอลเกอร์นะหลายๆคนคงจะรู้จักบางคนนี่เอาไปตั้งเป็น Walker Era อะไรไปเลยนะฮะ พอล วอลเกอร์เป็นประธานเฟดที่เข้ามาในตำแหน่งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับแล้วก็เป็นคนที่ปราบ เงินเฟ้อสหรัฐที่พุ่งทะยานขึ้นไปเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่า ช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นช่วงนั้นเนี่ยสหรัฐประสบหายนะทางเศรษฐกิจนะครับจากเงินเฟ้อที่พุ่งทะยาน สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ วันนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง เราเราเราเห็นสหรัฐเกิดเงินเฟ้อใช่ไหมฮะวิกฤตเนี่ยประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เรียกว่าเยอะแล้วนะครับแต่ในสมัยนั้นมากกว่าเท่าตัวครับ ก็คือประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลเดียวเลยที่เกิดเหตุผลตรงนั้นนะเหตุผลหลักนะครับ ก็มาจากพลังงานครับเพราะตอนนั้นสหรัฐเป็นผู้นำเข้าพลังงานมากที่สุดในโลกซึ่งวันนี้มันกลับข้างกัน เพราะวันนี้สหรัฐเป็นผู้ผลิตพลังงานมากที่สุดในโลกทั้งแก๊สทั้งน้ำมัน วันนี้จะตรงข้ามกันเลยนะครับแต่วันนั้นเราย้อนกลับไปวันนั้นนิดนึงแล้ว สหรัฐเนี่ยถูก sanction นะครับโดยผู้ผลิตน้ำมันในตะวันออกกลางเราเรียกว่า embargo ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็น้ำมันขึ้นไป สี่ถึงห้า เท่าตัว ลองลองลองจินตนาการนะครับว่าถ้าวันนี้ราคาน้ำมันขึ้นไป สี่ถึงห้า เท่าตัวมันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกฮะหายนะก็ไม่แปลกครับในทศวรรษนั้นเนี่ยสหรัฐก็เลยเศรษฐกิจถดถอย แล้วสหรัฐก็เลยแก้จุดตายนี้ได้คราวนี้ก็กลับมาว่าพอล วอลเกอร์เนี่ยเป็นตำนานเพราะว่าเป็นคนที่กล้าขึ้นดอกเบี้ย เฟดนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ปราบนะครับไอตัวเงินเฟ้อสหรัฐได้วิกฤตนี้ก็หายไปแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่าไล่มาจนถึงปี สองพัน เนี่ย สหรัฐก็เป็นยุครุ่งเรืองเลยยุคทองก็บางคนเขาจะเรียกบางช่วงก็ว่าเล Reaganomics ใช่ไหมฮะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สหรัฐเศรษฐกิจดีมากแล้วก็เกิดอะไรรู้ไหมฮะเกิดนวัตกรรมเปลี่ยนโลกเช่นอะไรครับ อินเทอร์เน็ตก็เกิดในช่วงนี้นะครับ ชิปเซมิคอนดักเตอร์คอมพิวเตอร์แล้วก็ต่อมาด้วยสมาร์ทโฟนอีคอมเมิร์ซอะไรพวกนี้มันจะต่อเนื่องมาจากช่วงนี้หมดเลย นั้นก็จะทำให้สหรัฐเปลี่ยนบทบาทจาก ผู้ถูกกระทำ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าถึง แปดสิบ กว่าจากพลังงานตะวันออกกลางกลายมาเป็นผู้ครอบครองโลก เขาก็เลยพูดกันว่ายกย่องกันว่าพอล วอลเกอร์เนี่ย เป็นคนจุดประกายตรงนี้ อันนี้พอกล่าวมาเควินวอชเนี่ยถ้าสมมุติทำแบบพอล วอลเกอร์วันนี้ทำไมคนถึงกลัวเพราะว่าถ้าวันนี้ สหรัฐขึ้นดอกเบี้ยแทนที่จะลดดอกเบี้ยซึ่งตอนนี้ตลาดเนี่ยคิดว่าสหรัฐจะลดดอกเบี้ยเฟดใช่ไหมครับแต่ถ้าขึ้นดอกเบี้ยล่ะคราวนี้มันจะกลับข้างกันเลย นะแต่ผมเชื่อนะครับว่าตลาดเนี่ย กลัวเกินไปครับพี่ตอนนี้กลัวเกินไป เพราะอะไรฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ย สหรัฐเป็นผู้ผลิตพลังงานมากที่สุดในโลกเราสังเกตนะครับว่าวันนี้เนี่ย โลกแทบจะไม่มีปัญหาเงินเฟ้อเลยหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่รัสเซียเนี่ยบุกยูเครนแล้วก็เกิดการ ขึ้นกระชากขึ้นของราคาพลังงานอยู่ช่วงเดียวช่วงเดียวเองนะครับคือประมาณ กลางปี สองพันยี่สิบสอง ไปถึงปลายปีหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ลดลงมาตลอด ดูได้ง่ายๆนะครับว่าเดี๋ยวนี้น้ำมันเนี่ย เท่าไหร่ฮะหกสิบเหรียญบวกลบประมาณเนี้ยครับแล้วก็แก๊สก็ถูกครับสามเหรียญสี่เหรียญ คำถามคือลองดูเงินเฟ้อสหรัฐก็ได้ครับล่าสุดเนี่ยเท่าไหร่ฮะ สองเปอร์เซ็นต์เศษๆ
สองเปอร์เซ็นต์
ต่ำมาก นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร วันนี้สิ่งที่แตกต่างอันดับหนึ่งเลยที่ทุกท่านควรจะพึงระลึกเลยนะครับก็คือว่า วันนี้โลกไม่ได้อยู่ในวิกฤตหรือความเสี่ยงอะไรที่เกี่ยวกับเงินเฟ้อเลย ผมตอบอย่างนี้เลยนะครับ แต่ราคาทองคำที่มันขึ้นมาแบบมากมายมหาศาลเนี่ยถ้าเราใช้ทฤษฎีเดิมๆแล้วกันนะครับว่า ทองคำปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทองคำขึ้นได้เยอะคืออะไรครับเงินเฟ้อต้องสูง
ใช่
แต่มันผิดในสามปีถูกไหมครับสามปีที่ผ่านมาเงินเฟ้อโลกต่ำนะครับต่ำนะครับไม่ใช่สูงนะครับแต่ทองคำนิวไฮตลอดเวลาแล้วจริงๆเราอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงโลกอีกข้อหนึ่งข้อแรกก็คือสหรัฐเปลี่ยนจากผู้นำเข้าพลังงานโลกมาเป็นผู้ส่งออกพลังงานโลกอันดับหนึ่ง อันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วแล้วก็ผลิตใหญ่กว่าซาอุนะอันนี้เป็นข้อเท็จจริงประการที่สองที่ที่เปลี่ยนโลกนะครับคืออะไรครับ จีนครับสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนปีสองพันจีนไม่เคยมีบทบาทอะไรในโลกเลย เหมือนหายไปจากโลกอะแต่ด้วยประชากรพันกว่าล้านเนี่ยแต่หายไปจากโลกเพราะอะไรครับเพราะจีนเนี่ยมัวแต่ มีปัญหาภายในใช่ไหมฮะตั้งแต่
ปิดประเทศนะ
เอ่อเรียกว่าตั้งแต่ ชนะสงครามไม่เรียกว่าชนะจบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็ทะเลาะกัน นะฮะกว่าจะจบก็หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า คอมมิวนิสต์ชนะอ่ะก็ตั้งพรรคตั้งพรรคเสร็จก็ กระเสือกกระสนแล้วกันผมใช้คำว่าอย่างอีกสองอีกยี่สิบกว่าปีนะจนไปถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกเพราะอะไรฮะสามสิบปีโดยประมาณนะเพราะอะไรครับพี่ เพราะว่าเกิดอะไรครับภาษาอังกฤษเขาเรียก Great Leap Forward เอ่อคุณเหมาเจ๋อตุงเขาก็
พึ่งตัวเองอะ
เอ่อคิดว่าพึ่งตัวเองไปเอาเครื่องมือเหล็กทั้งหมดมาหลอม
<chuckles>
แต่นั้นคนดีเคยยินนะเกตพี่โอ้โหคนตายไปหลายล้านคนนะครับเป็นสิบล้านเลยนะเยอะมากเลยนะครับอดอยาก
อดตายอดตายอดตาย
แล้วก็มาต่อด้วยอะไรครับปฏิวัติวัฒนธรรม
ครับ
หนึ่งเก้าหกหกถึงหนึ่งเก้าเจ็ดหก ก็ถ้าผมผมพูดตรงๆก็ประเทศ ประเทศจีนก็เรือหายไปอีก
ครับ
อีกสิบปีเลยนะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะพี่
ครับ
ถ้าเหมาเจ๋อตุงท่านไม่เสียตอนหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะ
ครับ
ผมว่าจีนอาจจะไม่มีวันนี้นะ
อ๋อ ใช่ ๆ ๆ
จริงๆนะแล้วพอเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนอำนาจเติ้งเสี่ยวผิงขึ้นมาใช่ไหมฮะโอ้โหเปลี่ยนจีนนี่เปลี่ยนเลย
ครับ ครับ
คราวนี้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเพราะอะไรครับปัจจัยนี้คือปัจจัยที่สองที่เปลี่ยนโลกและโลกจะไม่มีวันเหมือนเดิมคือ
ครับ
จีน ใครไม่ทราบบ้างครับว่าจีนเนี่ยเป็นผู้ส่งออกอะไรเขาเรียก deflation deflation คืออะไรครับเงินฝืด
อืออ๋อ ใช่
ภาษาง่ายๆก็คือโลกทุกวันนี้ถ้าจีนผลิต ถูก
ๆ ราคาจะถูก
แต่ดีหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ
อา ราปริมาณเยอะ
คือยังไม่ดีแล้วมันค่อยๆดีพูดอย่างนี้ถูกไหมฮะเหมือนรถ
อืมถูกครับ
อี วี เหมือนมือถือเสี่ยวมี
ครับ
นะฮะเหมือนหัวเว่ยตอนแรกๆจีนก็
ครับ
copy and copy ก่อนนะ copy เสร็จแล้วก็ทำจนดี
ครับ
แต่แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจได้อย่างหนึ่งนะครับถ้าจีนเข้ามานะถูก
สงครามราคา
และเร็ว
<chuckles>
เร็วคือพัฒนาเร็ว
ครับ
จีนจะเป็นตัวเร่ง คือผมต้องบอกว่าทุกอย่างมันมีสองด้านเนาะ
ครับ
นะเราอย่าไปมองด้านแย่เรามองด้านดีก็มันแล้วมองให้เข้าใจมันเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยที่ผมกำลังบอกว่าคือสหรัฐเปลี่ยน ในเรื่องพลังงานจีนเปลี่ยนในเรื่องการส่งออก เอ่อ deflation แล้วก็เรื่องของการค้าทั้งสองอย่างนี้จึงทำให้โลกของเรา มีความเสี่ยงเงินเฟ้อต่ำมากๆผมตอบอย่างนี้เลยต่ำมากๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครมาบอกผมว่าสุวัฒน์ เดี๋ยวมันจะมีวิกฤตเงินเฟ้อ ผมก็ต้องตั้งคำถามว่าจากอะไรครับ
อืม
จากอะไรครับ จากพลังงานขึ้น ก็สหรัฐเขากดพลังงานทุกวันนี้ได้
ราคา
ใครไม่เชื่อก็ดูสิครับว่าตะวันออกกลางยิ่งรบน้ำมันยิ่งลง
ครับ
เป็นไปได้ยังไงครับ
<chuckles>
แต่มันเป็นไปแล้วนะครับ สามปี ถูกไหมฮะ
รบกันไม่มีน้ำมันขึ้นไม่ขึ้น
มันไม่มันไม่ มัน มันเป็นเพราะอะไรครับ มันเป็นเพราะสหรัฐเนี่ยเขาเป็นคนผลิตน้ำมันมากสุดในโลก แล้ววันนี้ยิ่งไปได้ในเวเนซุเอลา จะผลิตได้มากขึ้นหรือน้อยลงก็ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือมันอยู่ในมือเขาส่วนหนึ่ง
ครับ
ผมถึงบอกว่า วันนี้ผมเรียกว่าโชคดีแล้วกันว่าโลกของเรามีความเสี่ยงอื่นๆเพิ่มขึ้น
ครับ
แต่มีความเสี่ยงเงินเฟ้อน้อยลงครับ เพราะฉะนั้นคุณเควินวอชที่เข้ามาเนี่ยที่ที่ที่คนคาดการณ์ว่าเขาจะมาขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆ เหมือนกับพอลวอลเกอร์ไม่จริงหรอกครับ ผมคิดว่ามันไม่มีเหตุผล เพราะเงินเฟ้อเนี่ยตัดออกไปได้เลย แล้วเขาจะขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆไปทำไมอะครับ เพราะถ้าขึ้นดอกเบี้ยไปเยอะๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นฮะ สหรัฐจะเพิ่มหนี้ไม่ได้ แล้วก็ภาระดอกเบี้ยเนี่ยจะมาก ตอนนี้ประมาณหนึ่งในสี่ของดอก budget ประเทศไปแล้วอะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดลองคิดง่ายๆนะครับ ถ้าขึ้นดอกเบี้ยไป หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะ สหรัฐจะมีปัญญาสมมติแล้วกันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ budget ประเทศ
ครับ
งบประมาณประเทศเนี่ย ต้องไปจ่ายดอกเบี้ย คุณคิดว่าสหรัฐเขาจะเอาไหมอะ
ครับ
ผมมั่นใจว่าอย่างนี้ครับว่าเฟดจะคงดอกเบี้ย ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ อยู่อย่างเงี้ย ท่านวางไว้เลย อย่างน้อย สามปี ห้าปี เพราะอะไรครับ เพราะเราก็เห็นอย่างนี้มาตั้ง สามปี ห้าปีแล้วนะพี่ จริงๆ ไอ้ไอ้ดอกเบี้ยที่ผมพูด สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงระดับนี้แล้วไหมครับ เหตุผลที่หนึ่ง ต้องเยอะกว่าญี่ปุ่นกับยุโรป เงินมันจะได้ไหลเข้าสหรัฐไงครับ
ครับ
ประเทศไหนที่ดอกเบี้ยสูงกว่า เงินจะไหลเข้าถูกไหมครับ
ครับ
อ่า ดอลลาร์ก็จะไม่อ่อนเกินไป คือยังอ่อนอยู่แต่อ่อนน้อยลง เพราะมันมีเหตุผลอื่นใช่ไหมครับ ประการที่สองครับ ระดับนี้เนี่ย สหรัฐควบคุม บริหารได้
อืม
ในเรื่องของภาระดอกเบี้ย
อืม
ในเรื่องของการเพิ่มหนี้
อืม
ทรัมป์ก็สามารถที่จะทำตามใจตัวเองได้ต่อไป อ่า นี่ประการที่สองนะครับ
อืม
ประการที่สามระดับนี้เนี่ย มันทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐเนี่ยไม่มีความเสี่ยงมากไป ผมใช้คำว่าอย่างนี้ เพราะว่าตลาดอสังหาเนี่ยถ้าดอกเบี้ยมันสูงเกินไปนะครับ มีปัญหานะครับ เพราะตอนนี้เนี่ย คนสหรัฐเนี่ยถ้าเราไปติดตามไม่มีตังค์ซื้อบ้านนะครับ
<chuckles>
บ้านมันแพงมากครับ
บ้านขึ้นราคา
ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มาถึงวันนี้เนี่ย ราคาบ้านสหรัฐขึ้นมาเกือบเท่าตัว
ครับ
ผมถามท่านว่าถ้าราคาบ้านเมืองไทยขึ้นเกือบเท่าตัวนี่ใครยังมีปัญญาซื้อครับ
โอ้ โหด
นี่นี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปกังวลเควินวอชนะครับเขาเขาไม่ได้มาเป็นความเสี่ยงให้โลกขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่าด้วยความที่คนไม่เข้าใจเขาดีกว่า ไม่เข้าใจบริบทที่มันเปลี่ยนไป
ครับ
บริบทอะไรกับบริบทสหรัฐเปลี่ยนจากพลังงาน จีนเปลี่ยนในเชิงของการค้าสอง สอง factor นี้พอใส่เข้าไปในสมการโลกปัจจุบันนะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาร้อยปีไม่มีครับ ผมถามท่านว่า ในอดีตหนึ่งร้อยกว่าปีเนี่ยจีนอยู่ตรงไหนของสมการครับไม่มีครับพอจีนมันหายไปจากสมการโลกครับทุกอย่างมันก็คือฝรั่งหมด
ครับ
ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
แต่วันนี้จีนโผล่ขึ้นมาจากสมการโลก
ครับ
ทุกอย่างจะไม่เป็นฝรั่งหมด
อืม
ท่านว่าใช่ไหมวันนี้
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วไอการคิดแบบนี้นะครับมันมีบริบทในการวิเคราะห์เนี่ยเยอะมากๆเยอะมากๆไม่ว่าจะเรื่องการค้าเรื่องอาวุธเรื่องสงครามเรื่องการเงินทุกอย่างครับเพราะฉะนั้นบริบทนี้เนี่ยผมสังเกตนะคนหลายคนเนี่ยมักจะไม่ให้น้ำหนักกับบริบทนี้เยอะ
ครับ
แต่ผมให้แบบสุดๆเลยไม่ใช่ผมโปรจีนนะครับ
ครับ
ผมแค่พูดในข้อเท็จจริงให้ท่านฟังเฉยๆนะไม่ใช่ผมมาดีบีซัวเถาแล้วบอกว่าต้องโปรจีนไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว
ครับ <laughs>
นะครับ
คือพี่หมูพูดที่ไหนก็พูดแบบเนี้ย <laughs> คือสิ่งที่สิ่งที่พี่หมูพูดเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งเนาะที่ทำให้โลกมันผันผวนวุ่นวายเพราะว่าเหตุผลก็คือจีนเป็นสมการที่ที่เราไม่เคยมีแล้วเรามีมาค่อนข้างเป็นตัวใหญ่เป็นสมการที่เราต้องจับตามองเป็นอย่างยิ่งคราวนี้พี่หมูครับทองคำเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะขึ้นราคากลับไปที่เดิมไหมหรือมันจะลงไปเรื่อยๆคำถามเนี่ยมันต้องมีคนถามเยอะเลย
ผมต้องถามท่านก่อนว่ามีคนเอาไปเปรียบเทียบราคาทองคำในอดีตโดยเฉพาะนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่ทองคำมันขึ้นจาก สามสิบห้า เหรียญไป แปดร้อยห้าสิบ เหรียญ
ครับ
นะฮะประมาณเลยนะคิดกี่เท่าท่านก็ไปคิดเอาเองนะกี่เท่าเนี่ยยี่สิบกว่าเท่า
ครับ ครับ
อันนี้ถูกไหมฮะ
อ่าใช่
ประเด็นคือตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ผมพูดไปตอนแรกแล้วว่า
อ่า
มันเกิดหนึ่งสหรัฐเกิดเงินเฟ้อรุนแรงจากราคาพลังงานที่ขึ้นสี่เท่ากว่าเพราะเป็นผู้นำเข้าพลังงานมากที่สุดในโลก
อ่า ครับ
วันนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่วันนี้ตรงข้ามเลย
ครับ
สหรัฐเรียกว่าเอาพลังงานอยู่หมัด
ครับ
เอาเงินเฟ้ออยู่หมัดอ้าวใครไม่เชื่อก็ลองไปดูสิครับสามปีที่ผ่านมา
ครับ
ใช่หรือไม่แล้วทำไมสหรัฐถึงกล้านะครับที่จะทำให้ตะวันออกกลางเนี่ยวุ่นวายเพราะตัวเองเอาน้ำมันอยู่หมัดไง
อืม
เอาก๊าซอยู่หมัดเพราะฉะนั้นตะวันออกกลางเนี่ยถ้ามันไม่สุดขั้วไม่สุดขั้วหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าช่องแคบฮอร์มุซจะไม่โดนปิดอย่างนี้นะครับอย่างนี้เรียกว่าสุดขั้ว
ครับ ครับ
แต่ถ้ามันไม่สุดขั้วนะสหรัฐเอาอยู่นั่นคือเหตุผลหนึ่งนะครับว่าสหรัฐเนี่ยจึงแบบกล้าๆกลัวๆในการที่จะบุกอิหร่าน
ครับ
ถ้าบุกแล้วไม่ชนะนะแล้วเลื้อรังนะนอกจากตัวเองมีโอกาสแพ้แล้วนะตัวเองจะเจ๊งด้วยนะเพราะว่าช่องแคบฮอร์มุซมันจะทำให้ราคาพลังงานกระโดดแล้วสหรัฐเนี่ยแหละจะเป็นคนแรกที่เจ๊งก่อนอันนี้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 มันเป็นข้อเท็จจริงสิ่งที่อยากจะมาผูกกับทองคำคือวันนี้ไม่เหมือนวันนั้นคือเรื่องพลังงานสหรัฐเรื่องจีนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นราคาทองคำวันนี้ตั้งแต่ปี
ครับ
สอง พันยี่สิบสาม มาเนี่ยราคาทองคำไต่ขึ้นมาจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญเอาล่าสุดขึ้นไป ห้าพันหกร้อย โอเคมันปรับฐานลงมาแรงหน่อยแต่ท่านอย่าลืมนะครับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ขึ้นมา สาม สี่ สี่รอบนะครับถ้าไม่ดูได้เลยสี่รอบ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงทุกครั้งจะมี higher low ก็คือมีฐานใหม่ที่สูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้นแล้วก็จะมี new high ตลอด แต่ปรับฐานเนี่ยครั้งนี้แรงหน่อยเพราะครั้งนี้มีแรงเก็งกำไรของนักลงทุนสูงที่สุด ในประวัติศาสตร์ มันก็เลย ขึ้นแรงก็ลงแรงใช่ไหมอันนี้ธรรมชาติอยู่แล้วเพราะมันเป็นการขึ้นเพราะนักลงทุนเก็งกำไร แต่ว่า ท่านดูสิฮะตอนนี้ราคาทองอยู่เท่าไหร่ครับ สี่พันแปดร้อย สี่พันเก้าร้อย ทำไมมันไม่ลงไป สี่พันห้าร้อย ตอนตอนรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ ที่มันไต่ขึ้นอ่ะ สี่พันสามร้อย
ครับ
สี่พันสามร้อย แล้วก็มา ห้าพันหกร้อย ทำไมมันไม่ลงมา สี่พันสามร้อย ครับ ทำไมมันลงมา สี่พันเก้าร้อย แล้วมันก็ ตั้งลำอีกแล้ว มันมีคำตอบครับมีเหตุผลที่ชัดเจนผมบอกสรุปผลลัพธ์ให้ท่านฟังก่อนดีกว่า ผมเชื่อว่าทอง ยังไม่จบรอบครับรอบมันเนี่ยยังมีอีกเยอะ เหตุผลเดียวหลักเลยนะครับที่ทำให้ทองจะไปต่อได้อีกเยอะ เยอะนี่เท่าไหร่ สี่พัน กว่าเนี่ยผมว่าไป แปดพัน ได้อะ แต่ไม่ใช่ปีหน้านะครับ อาจจะอีกสองปีสามปีสี่ปีที่ผมไม่รู้ แต่มันต้องไปอย่างนั้นนะฮะเหตุผลเดียวเลยนะครับที่ทำให้ทอง มันจะไปต่อคือดอลลาร์เสื่อมค่า จริงๆท่านต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่า อย่าถามว่าทองเนี่ยหนึ่งออนราคาเท่าไหร่ดอลลาร์ ท่านต้องถามว่า เพราะท่านท่านลองเปลี่ยนใหม่ดีกว่าถ้าหนึ่งหนึ่งทองเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นสกุลเงินที่ไม่ใช่ดอลลาร์แล้วมันแข็งค่าเหมือนเหมือนบาทอ่ะท่านสังเกตไหมทำไมเราเราเราไปดูเงินบาททองเนี่ย มันขึ้นน้อยกว่าดอลลาร์ เพราะอะไรครับก็เพราะว่าบาทมันแข็ง จริงๆท่านต้องถามกลับไปว่า หนึ่งดอลลาร์ มันได้ทองเท่าไหร่ กลับไม่เหมือนกันนะครับ ปกติคนจะดูว่าหนึ่งออนทองคำที่เขา quote กันใช่ไหมฮะหนึ่งออนทองคำหนึ่งออนนี่ก็ประมาณเอ่อ สองจุดสอง ออนมันก็ประมาณหนึ่งกิโลหนึ่งออนทองคำเนี่ย เท่ากับห้าประมาณ ห้าพัน เหรียญแล้วกัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งดอลลาร์มันได้ทองคำนิดเดียวนะตอนนี้
ครับ
ท่านดอนย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งออนทองหนึ่ง หนึ่งออนทองคำเนี่ยได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์
สอง
ศูนย์สอง ก็คือสามสิบห้าเหรียญต่อต่อออน
ครับ
วันนี้ ห้าพัน เหรียญต่อออนนะครับผมถามท่านว่าทองเนี่ย มันเหมือนหุ้นไหมฮะ มันมีเงินปันผลไหม มันมีผลกำไรไหมไม่มีครับตัวมันเองก็เป็นธาตุเฉยๆเป็นโลหะวางถ้าพี่วางทองอยู่เฉยๆถ้าคุณแม่ท่านวางทองไว้เมื่อสามสิบปีที่แล้วทองมันก็อยู่เหมือนเดิมอะฮะไม่เปลี่ยน
มันไม่แปรสภาพไม่อะไร
คำถามคือแล้วมันราคามันขึ้นจากอะไรครับมันไม่ได้ราคามันขึ้นเพราะทองนะครับมันขึ้นเพราะดอลลาร์มันอ่อนค่า อันนี้อันนี้ฟังงงไม่งงใช่ไหมฮะ
ไม่งงไม่งง
ดอลลาร์มันอ่อนค่าคำถามที่ท่านต้องถามต่อว่าท่านคิดว่าในอีกสิบปีดอลลาร์จะอ่อนค่าไหม
อ่อน
มันต้องอ่อนอยู่แล้วเพราะอะไรครับดูง่ายๆเลยหนึ่งประเทศไหนก็ตามมีสามข้อนี้นะท่านตั้งธงได้เลยว่าอ่อนแง่แง่
<chuckles> ครับ
หนึ่งงบประมาณขาดดุลบานปลายทุกปีสหรัฐเป็นไหมฮะเป็น
อา เออเป็น หนึ่งล้านดอลลาร์หนึ่งล้านล้าน
แถมไม่พอครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเพราะอะไรครับเพราะสหรัฐไม่สนใจครับจะเพิ่มงบประมาณทหารจะเพิ่มงบประมาณนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด
เออ
สองหนี้ครับ เยอะไหมฮะ ต่อ จีดี
กู้มา
พีโอ้โหบานปลายเลอะเทอะเลยครับตอนนี้
สามสิบแปด ล้านล้าน
สามสิบแปดล้านล้าน หนึ่งร้อยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นมีใครมองว่าหนี้สหรัฐจะลดลงไหมฮะ
อ๋อไม่มีทาง
มีใครมองว่าหนี้สหรัฐต่อ จี ดี พี จะลดลงไหมครับไม่มีครับ
ไม่มี
มีแต่ขึ้นครับ เห็นไหมฮะ
อืม
อันที่สามนะครับเรียกว่าอะไรดีอำนาจอำนาจการเงินกับเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้ลดลงไหมฮะลดลงนะครับ
ครับ ครับ
คือคือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะมีใหญ่ยังใหญ่อยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าเทียบแบบสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วสามสิบปีที่แล้วมันลดลงเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เพราะจีนไงครับเพราะรัสเซียมาแทรกแซงถูกไหมครับบราซิลอะไรก็กินเข้าไปหน่อยคนละนิดคนละหน่อยสุดท้ายแปลว่าสหรัฐเนี่ยได้สูญเสียสามข้อนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเลยนะครับที่ดอลลาร์มันจะไม่อ่อนค่าลงแต่ว่าหลายคนก็บอกอ้าวคุณสุวัฒน์ ดอลลาร์อ่อนค่าได้ไงอ่ะคุณไปดูเด dollar index อ่ะ ดี เอ็กซ์ วาย อ่ะเทียบกับ
ครับ
basket ไอ้ currency ใช่ไหมพี่หรือเทียบกับเยนเยนยังเนี่ยเห็นไหมเยนยังอ่อนค่าเลย against ดอลลาร์
ครับ
ยูโรก็ไม่เห็นจะอ่อนเท่าไหร่เลยถ้าเทียบกับดอลลาร์ก็ หนึ่งจุดศูนย์ กว่าเนาะตอนนี้ประมาณเอ่อดอลลาร์ต่อหนึ่งยูโรไม่เห็นมันจะอ่อนเลย ถูกไหมครับพี่
ใช่
ผิดครับ เพราะว่าเวลาท่านเอาสกุลหนึ่ง A กับสกุล B เอาสกุลดอลลาร์แล้วกันไปเทียบกับสกุลไหนก็ตามท่านต้องดูก่อนนะครับว่าไอ้สกุลที่มันเอาไปเทียบเนี่ย ตัวมันเองก็อ่อนหรือเปล่า
<chuckles>
ผมถามท่านว่ายูโรอ่อนไหมครับ อ่อนแน่นอนครับ
อ่อนเยอะเลย
เศรษฐกิจยุโรปดีไหมครับ ไอ้แล้วปัญหาเหมือนกันไหมครับอ่าหนี้พุ่ง
ตกต่ำ อืม
ใช่ไหมฮะ ใช้จ่ายก็เกินตัวตอนนี้ก็จะไปเพิ่มงบประมาณทหารเหมือนกันนะใช่ไหมฮะอ่าแล้วผมถามว่าแล้วทำไม
อืม NATO
ถ้าสมมุตินะครับถ้าสมมุติว่าดอลลาร์มันไม่มันไม่อ่อนสมมุติมันอยู่กับที่
ครับ
วันนี้ยูโรอ่ะอาจจะเหลือ ศูนย์จุดเจ็ด ดอลลาร์ก็ได้นะ
<chuckles>
พี่เข้าใจใช่ไหมฮะแต่เผอิญว่าทั้งคู่เนี่ยมันอ่อนทั้งคู่
เข้าใจ มันก็เลยไปด้วยกัน
พอมันอ่อนทั้งคู่เวลาพี่มาเที่ยวปุ๊บอ้าวเฮ้ยมันก็พอๆกับเดิม
<chuckles> ครับ
นี่คือเหตุผลทำไมเงินเงินบาทแข็งไงฮะ
อือฮึ
เงินบาทเราอะลงมาน้อยช้าหน่อยแต่ดอลลาร์ลงมามากกว่า
เออ เออ
ยูโรลงมามากกว่า
ครับ
เยนลงมามากกว่า ท่านก็เลยไปเที่ยวถูกไงฮะ เพราะว่าเงินบาทมันแข็งแต่ถามว่าเงินบาทเราเนี่ยโอ้โหมันเจ๋งใช่ไหมประเทศไทยโตดีทุกอย่างดีหมด
<laughs> ม <chuckles> ไม่เลยไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยครับ
<chuckles>
เกี่ยวอยู่ข้อเดียวคือ balance sheet เราดี
เออ
มีอยู่ข้อเดียวเอง นะเพราะฉะนั้นท่านจะสังเกตว่าจริงๆเงินบาทพูดอย่างนี้ก็ได้ครับ ดอลลาร์โทษทีฮะดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนค่าเทียบกับทองคำไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆจาก สามสิบห้า เหรียญนะขึ้นมา ห้าพัน ท่านคิดว่ามันมันอ่อนค่าไปเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบ เท่า
ท่านได้ทองเท่าเดิมนะ
<laughs>
เท่าเดิมนะหนึ่งหน่วยนะหนึ่งออนนะแต่ท่านเคยจ่ายสามสิบห้าท่านต้องมาจ่าย ห้าพัน แน่นอนครับบางท่านก็จะบอกว่าแหมคุณสุวัฒน์สามสิบห้ามา ห้าพัน เนี่ยมันเงินเฟ้อใช่ไหมอ่ะ
ใช่ ๆ เงินเฟ้อ
ใช่ครับเงินเฟ้อแต่ท่านลองไป adjust เงินเฟ้อยังไงมันก็สามสิบห้ามันก็ไม่มา ห้าพัน หรอกครับ
<chuckles>
ผมพูดอย่างนี้แล้วกันมันไม่ถึงหรอกครับแสดงว่าตัวดอลลาร์เองอ่ะมันเสื่อม
<chuckles> ครับ
อันนี้เคลียร์ไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดจากวันนี้ไปอ่ะดอลลาร์จะเสื่อมไหมเสื่อมแน่นอนเมื่อกี้ผมพูดแล้วเหตุผล
ครับอืม ครับ
เพราะฉะนั้นดอลลาร์เสื่อมค่าต่อมูลค่าทองคำที่อยู่เฉยๆ
ครับ
แต่ดอลลาร์ดูเหมือนไม่ได้เสื่อมค่ามากต่อสกุลเงินต่างๆที่ส่วนใหญ่ก็เสื่อมค่าใกล้เคียงกับดอลลาร์อันนี้ชัดเจนนะฮะ
อา
ทั้งเยนเยนอ่อนค่าไหมฮะยูโรอ่อนค่าไหม
อืม
หมดเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสกุลไหนถ้าแข็งแรงหน่อยเหมือนไทยเนี่ยดูแข็งแรงหน่อยก็เลยทำให้เราแข็งนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมตอบท่านเลยว่าทองคำเนี่ยไอ้ ห้าพันหกร้อย ใช่ไหมครับถ้าใครบอกว่าติดดอยนะแล้วใครบอกว่าอยู่ดอยแล้วหนาวนะท่านไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ลงมาตีนดอยครับเดี๋ยวปีนขึ้นไปใหม่ได้ครับ
เออ ใช่
เพียงแต่ว่ามันอาจใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยต้องมาดูกันใหม่นะแต่ผมเชื่อว่าไม่นานหรอกครับและอย่างหนึ่งเควินวอชที่จะเข้ามาเนี่ยผมไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนมาจบรอบราคาทองคำ super cycle รอบนี้เพราะ super cycle รอบนี้เนี่ยมันคือ super cycle ที่ดอลลาร์เอาตัวเองไม่อยู่เทียบกับทองคำแต่ดอลลาร์เนี่ยพยายามที่จะจะรักษาค่าของตัวเองเทียบกับสกุลอื่นๆอันนี้มันมันคนละเรื่องกันนะพี่
ครับ ครับ
ให้เราต้องแยกกันนะครับเวลาเราดูว่าทองคำจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยเราต้องดูตัวดอลลาร์เองแบบตัวมันเองตัวเดียวอะเราไม่ต้องไปสนใจสกุลเงินอื่นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยมีแต่จะอ่อนไปเรื่อยๆเทียบกับทองคำนั่นก็หมายความว่าในคิดในมุมกลับราคาทองคำในรูปดอลลาร์มีแต่จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับเพิ่มได้แค่ไหนเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมแค่ไม่อยากให้มันเกิดแล้วกันระหว่างทางอย่าให้มันเกิดวิกฤตวิกฤตอะไรต่างๆเช่นเรากลัววิกฤตอะไรบ้างครับเงินเฟ้อตอนนี้ตัดทิ้งไป
ครับ
วิกฤตสงคราม
อันนี้เสี่ยงมาก
อันนี้เราคงต้องเราคงต้องมาคุยกันต่อนะมันมีอะไรบ้าง
เสี่ยงมาก <chuckles>
วิกฤตอะไรครับวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ยังไม่ค่อยน่ากลัวใช่ไหมฮะอ่าวิกฤตเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะวิกฤตดอกเบี้ยตอนนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวครับต่อให้เควินวอชมานะเชื่อผมเชื่อผมเถอะครับว่าโอกาสที่เขาจะขึ้นดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยน้อยผมคิดว่าอย่างมากเขาก็อาจจะขึ้นไปนิดหน่อยดอกเบี้ยสหรัฐใน
ครับ ไม่ไม่น่ากลัว
สามถึงสี่ ปีเนี่ยควรจะอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าถึง สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า
ครับ
อันนี้คือระดับที่ดีที่สุดของสหรัฐครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร